ด้วยเจตนารมณ์อันแน่วแน่ตลอดระยะเวลา 60 ปี ในการนำรสชาติแห่งความสุขมาสู่คนไทย เรายืนหยัดเคียงข้างทุกครัวเรือนด้วยผลิตภัณฑ์คุณภาพ พร้อมส่งมอบคุณค่าอาหารไทยสู่สายตาประชาคมโลก อาหารทุกจานถูกสร้างสรรค์ แบ่งปัน นำรอยยิ้ม ความสุขมาให้ทุกคนที่ได้ลิ้มลอง และในค่ำคืนแห่งการเฉลิมฉลองที่ยิ่งใหญ่นี้ อาหารได้ถูกรังสรรค์ขึ้นโดยฝีมือของเชฟกระทะเหล็กประเทศไทย ผู้นำเสนอรสชาติอาหารอันเป็นเอกลักษณ์ ทุกจานเต็มเปี่ยมด้วยรสชาติแห่งความอร่อย และยังสะท้อนถึงความรักความเอาใจใส่ของผู้ปรุง เพื่อให้ทุกจานเป็นจานพิเศษของทุกคนที่ได้ลิ้มลอง เราจะรักษาความผูกพันนี้ไว้ให้อยู่คู่กับคนไทยตลอดไป บริษัทไทยเทพรสจำกัดมหาชน หนึ่งในผู้นำอุตสาหกรรมเครื่องปรุงรสของไทย ภายใต้เครื่องหมายการค้าตราภูเขาทองศรีราชาพานิชและกินซัน